เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนมงคลจงบังเกิดมีแก่ท่านเอฟซีทั้งหลาย วันนี้สมบูรณ์ชะแนลขอฝากช่องยูทูบสมบูรณ์ชะแนล สมบูรณ์คนอีสาน วันนี้จะมาเล่านิทานธรรมะให้ฟัง คือเรื่องมียายกับหลาน อยู่ครอบครัวหนึ่ง วันนั้นพาหลานออกไปที่สวนที่ไร่ จะทำสวนปลูกแตงสู่ลูกหลานให้กิน ได้ทำมา 2-3 วันพอดีหลานก็มาเกิดเจ็บป่วยขึ้นมากะทันหัน ได้เสียชีวิตลงไป แตงยังไม่ทันได้กินเลย หลานมาตายเสียก่อน ยายก็เสียใจอยู่ พอแตงเป็นลูกเป็นโตขึ้นมาแล้วก็คิดถึงหลาน เอาแตงมาผ่ามาฟันออกไว้ที่ร่มไม้นั่น เรียกหลานมากิน ให้หลานมากินแตงเสีย แตงได้เป็นลูกเป็นโตแล้ว หลานก็ไม่ได้มากินละ ยายเอาแตงมาผ่าไว้ทุกวันจนเต็มอยู่ใต้ร่มไม้นั่น วันหนึ่งมีสามเณรมาเที่ยวป่า เดินมาเห็นที่สวนแตงของยาย มายืนอยู่ ยายก็สงสารเลยเอาแตงมาให้สามเณรลูกหนึ่ง แตงลูกเล็กๆ ตูดเบี้ยวๆ เอามาให้สามเณรกิน สามเณรก็กิน กินแล้วสามเณรก็กลับบ้าน วันนั้นคืนนั้นมาเข้าฝันยายว่าหลานมาบอกว่า ยาย ปัน ลาทำไมจึงเอาแตงลูกเบี้ยวๆ บูดๆ มาให้หลานกิน ลูกโตๆ มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมไม่เอามาให้หลานกิน ยายนี่ขี้ถี่จังเนาะ ยายรู้สึกตัวขึ้นมา โอ้ ก็เราเอาไปผ่าให้กิน มีแต่ลูกโตๆ สวยๆ งามๆ นี่นา ก็คงจะเป็นที่เราเอาให้สามเณรวันนั้นนะเนาะ ลูกเล็กๆ ตูดเบี้ยวๆ นั่น ยายคิดได้ดังนั้น จึงคิดว่าหลานคงจะได้กินตอนที่เราเอาให้สามเณรหรือพระกิน วันนั้นยายก็เอารถเข็นเอาแตงไปส่งที่วัด ไปให้ถวายแก่พระภิกษุและสามเณรอยู่ที่วัด ทำทานให้แก่ลูกแก่หลานให้หลานได้กิน วันนั้นหลานก็ได้กินสมความมุ่งมาดปรารถนาที่ยายเอาไปให้ ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายต้องคิดว่าการทานให้พระสงฆ์นี่เป็นผลดีมาก ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดี